วันนี้เสนอเมนูแกงส้มผักกาดเขียวใส่ปลาฉิ้งฉ้าง ฝีมือของจี้นงค่ะ เหมือนเดิมเลยทุกคน วันนี้สูตรบางตงมาเองนี่จ้ะ ว้าว นี่ แกงร้อนๆ เลย เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ กินคู่กับปลาทูเค็มนะจ๊ะ เข้ากันอย่างแรงเลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า ทุกคน วันนี้แหม่มอยู่ที่ร้าน แหม่มอยู่ที่ทำงานค่ะทุกคน แต่วันเนี้ยแหม่มมีเมนูที่จะมาทำก็คือเป็นเมนูแกงส้มผักกาดเขียวปลาฉิ้งฉ้างค่ะทุกคน แล้วผักเนี่ยไม่ได้ซื้อเอง เป็นผักที่ปลูกไว้ พี่เขาปลูกไว้ค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ปลูกอยู่ในสวน เป็นผักที่ปลูกอยู่ในกระถาง แล้วก็อยู่ในตึก เดี๋ยวแหม่มจะพาทุกคนไปเก็บผัก แล้วก็ไปดูผลผลิตของพี่เขาว่า มันจะสวยแล้วก็โตขนาดไหนล่ะคะทุกคน ไปดูกันค่ะ ไป แต่ทุกคน ว้าย เราก็จะขึ้นไปบน อยู่ชั้น 3 <coughs> นี่เลย ชั้น 3 นี่เลยค่ะทุกคน นี่ นี่จ้า นี่ค่ะทุกคน ที่พี่เขาปลูกไว้ นี่ก็น่าจะประมาณ 2 เดือนกับ 3 เดือน นี่ค่ะ เป็นผักกาดเขียวตัวนี้ นี่ โอ้ย งามมากเลย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เป็นพริก นี่ พริก ทุกคน แล้วก็มีมะเขือเทศ ตัวนี้ออกดอกแล้วเห็นไหม นี่ค่ะพริก ผักกาดเขียว แล้วนี่ก็พริกค่ะ ทุกคน แล้วก็มี นี่สะระแหน่ ว่านหางจระเข้ แล้วก็มะเขือค่ะทุกคน นี่มะเขือกำลังงามเลย นี่ นี่เห็นไหม โอ้ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก เห็นไหมทุกคน โอ้ เดี๋ยวแหม่มขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะ นี่ ทุกคน ว้าว โอ้ย เดี๋ยวนี่ นี่ นี่ นี่ออกดอก แล้วก็นี่จ้ะ นี่ออก นี่ ที่แหม่มจะตัดก็คือต้นนี้ ต้นนี้ มาจ้ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแหม่มตั้งกล้องนิดนึง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาทุกคน เดี๋ยว ก็น่าจะ นี่ เดี๋ยวต้นนี้ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ตัดเลย นี่ ทุกคน แข็งนะ ที่จริงก็ดึงทั้งรากเลยเนาะแล้วค่อยปลูกใหม่ แต่ว่า ตัด นั่น นี่จ้า นี่คือผักที่พี่เขาปลูกเองแล้วก็ปลอดสารพิษนะทุกคน ปลอดสารพิษเลยจ้า นี่ ปลูกแบบ สวยมาก นี่ก็มีหนอนกิน นี่ค่ะหนึ่งต้น มา นี่ ต้นที่สอง นี่ ตัดเลยค่ะ นี่ต้นนี้นะ นั่น นี่จ้า สอง ก็นี่ต้นที่สาม เดี๋ยวดูก่อน เอาต้นไหนดี นี่ค่ะ นี่ต้นที่สาม เรา แกงไม่เยอะทุกคนจะแกงแค่ นี่ มันจะแกงแค่ สักถ้วยสองถ้วย เอาแค่แบบ พอทาน นี่จ้ะ นี่ ต้นที่สาม ได้ยัง สามต้น นี่ทุกคน สี่ต้น ได้แล้ว4 กรัมนี่ โอ้เห็นไหมคะ ไป ทีนี้เราก็เตรียมไปปรุงอาหาร เดี๋ยวจะให้พี่เขาจะเป็นคนแกง พี่นงจะเป็นคนแกงค่ะ จะเป็นแกงส้มผักกาดเขียว แล้วก็ใส่ปลาฉิ้งฉ้างไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันจ้า นี่ค่ะทุกคน นี่คือผักที่แหม่มเก็บมาเมื่อกี้เก็บมาทั้งหมด4ต้น แล้วพี่เขาบอกว่าน่าจะไม่พอ เพราะเดี๋ยวผักอันนี้แกงแล้วมันก็จะยุบ นี่แหม่มก็เลยไปเก็บมาอีก3ต้นนี่ จะได้มากำเบ้อเร่อเลยนะ เราก็จะมาล้างผักกันก่อนนะจ๊ะ ล้างดินก่อน โอ้ย สดๆแบบ อันนี้เลย แก่ก็เอาทิ้ง เป็นเมนูแกงส้มใส่ปลาฉิ้งฉ้างค่ะทุกคน เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูปลาฉิ้งฉ้าง บางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่บ้านเราก็จะเรียก ถ้าภาคกลางเขาก็จะเรียกปลากรอบค่ะทุกคน ที่เขาเอาไว้ยำ ที่เขาเอาไว้ใส่ยำอ่ะทุกคน นั่นแหละคือปลาฉิ้งฉ้างค่ะ นี่แหม่มก็จะล้าง ผัก ทุกคน ตอนนี้เราได้ผักเสร็จแล้ว แล้วแหม่มจะพาทุกคนไปดูปลาฉิ้งฉ้างค่ะ นี่จ้า นี่คือปลาฉิ้งฉ้างนี่ค่ะทุกคน นี่แหละคือปลาฉิ้งฉ้าง เนี่ย ที่เขาเอาไปทอด แล้วก็เอาไปทำยำอะค่ะทุกคน ที่ไปโรยหน้ายำอะไรพวกเนี้ย เนี่ยแหละ ที่บ้านเราจะเรียกว่าปลากรอบ แต่ที่นี่เนี่ยคือปลาฉิ้งฉ้าง ปลาตัวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะแกงส้มใส่ปลาตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวแหม่มก็จะต้องมาแกะเนี่ย แกะเอาขี้เขาออกเนี่ย ตรงเนี้ย นี่ แกะแบบนี้ นี่ เนี่ยค่ะ แกะแบบนี้ นี่ เนี่ย แกะแล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่คือเครื่องแกงส้ม นี่ให้ดูเครื่องแกงส้ม นี่จ้า นี่เป็นเครื่องแกงส้มของแม่ปรีดานะคะทุกคน เครื่องแกงส้มนี่อร่อยมาก เป็นเครื่องแกงส้มใต้นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะใส่ขมิ้นด้วย เนี่ย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เอาละ เดี๋ยวแหม่มจะเตรียมของไว้ให้พี่เขาก่อน แล้วก็จะแกะปลา แล้วก็จะหั่นผัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของแกงส้มปลาฉิ้งฉ้าง แกงส้มผักกาดเขียวใส่ปลาฉิ้งฉ้างกันค่ะทุกคน ว่าจะน่ากิน
จ้า ทุกคน แหม่มก็เตรียมของเสร็จแล้วจ้ะ ก็นี่จะมีเครื่องแกง มีผัก นี่ค่ะ ปลาฉิ้งฉ้างที่เราเป็นตัวเมื่อกี้ ก็จะมาแกะให้มันแกะครึ่ง เอาขี้มันออก นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวรอให้พี่เขามาแกงค่ะทุกคน ไปจ้า เดี๋ยวเราไปรอดูตอนแกงเสร็จกันเลยนะจ๊ะทุกคน
ทุกคน นี่จ้า แกงส้มเสร็จแล้ว นี่จ้ะ แกงส้มผักกาดเขียวใส่ปลาฉิ้งฉ้าง นี่จ้าทุกคน นี่ เครื่องปรุงก็จะมีนั่นแหละค่ะ เครื่องแกงของเขา แล้วตรงนี้เพิ่มความเปรี้ยวด้วยส้มแขกหรือส้มควายนั่นเองทุกคน ตัวนี้มันจะเปรี้ยวมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัวเนี้ยคือเปรี้ยวมากเลย เดี๋ยวแหม่มจะตักให้ดู นี่จ้า เราจะไม่ได้ใช้ความเปรี้ยวของมะนาวหรือมะขามนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จะเป็นเนื้อส้มแขก ตัวนี้จะเพิ่มความเปรี้ยวได้ดีเลยนี่จ้ะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ นี่จ้า นี่จ้า ปลาทูเค็ม นี่ทอดเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยวรอให้มันสะเด็ดน้ำมันค่ะทุกคน น่ากินมาก นี่ เอาละ นี่ค่ะ นี่แหละจ้ะทุกคน แกงส้มของแหม่ม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พี่เขาเพิ่งแกงเสร็จเมื่อกี้ร้อนๆ เลย มาค่ะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแหม่มต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย